นักเรียนเรามาดูกันมาตราแม่กกนะคะ เปิดภาษาไทยเล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะคะ เล่มนี้ค่ะ หลักภาษาไทยนะคะ เปิดเข้าไปนะ มาตราแม่กฎ เห็นไหมคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 มาตราแม่กฎ เรามาดูลักษณะของมาตราแม่กฎนะคะ มาตราแม่กฎ คือคำที่มี พยัญชนะ เห็นไหมคะ ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอทางบุญโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤาษี สอเสือ เป็นตัวสะกด พยัญชนะพวกนี้จะออกเสียงเหมือนมีดอเด็กนะ ออกเสียงเป็นดอเด็ก คำที่เราอ่านจะออกเสียงเป็นดอเด็ก เป็นตัวสะกด ซึ่งออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะ คำนมาตราแม่กฎที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น เช่น ชออะดอชัด ทออิสอทิศ เห็นไหมคะ อ่านว่าทิศ ทออิดอทิศ ก็อ่านว่าทิศเหมือนกัน แต่เวลาเขียนใส่สอสลา ทออุดอพุทธ หรือพออุทอพุทธ เวลาเขียนก็คือพุทธ คำว่าพุทธก็มีทอทง ไม่ใช่ดอเด็กนะคะ แต่เวลาสะกดออกเสียงเหมือนดอเด็ก คำพวกนี้จะอยู่ในมาตราแม่กฎ นะ ซึ่งออกเสียงดอเด็กได้ สอรอเอะ จอเสร็จ สอรอเอะดอเสร็จเหมือนกันนะคะ แต่เวลาเขียนจะเป็นจอจาน บอโอทอบท นะ แต่เวลาเขียนจะเป็นทอทหาร แต่เวลาอ่านบอโอดอบท ออกเสียงบทเหมือนกัน คำในมาตราแม่กฎที่ผสมสระเสียงยาว เช่น จืด บวช บออัวดอบวช หรือบอโอชอบวช เวลาเขียน อ่างอูดโทษนะ ทีนี้นักเรียนมาดูคำ เห็นไหมคะ อ่านคำมาตราแม่กฎนะคะ ฉลาด ชอ ชอรออะชะ ชอรออาดอราด ชออะ ชออะชะ หอรออาดอลาด ฉลาด เห็นไหมคะ หลาด อ่านว่าฉลาด หอรออาดอลาด แต่เวลาเขียน เห็นไหมคะ นะ พออิ พิ สอเอสอเศษ พิเศษ สอเอดอเศษ เห็นไหมคะ พิเศษ ออกเสียงดอเด็กนะคะ แต่เวลาเขียนจะเป็น สอฤาษี เห็นไหมคะ ต่อไป เห็นไหมคะ อันนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะ อ่านตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านตามนี้ เห็นไหมคะ อ่านเสร็จแล้วให้ผู้ปกครองเซ็นตรงนี้ด้วย นะคะ ให้ผู้ปกครองเซ็น เซ็นตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ข้างหลังจะเป็นคำและความหมายของคำ อันนี้ให้นักเรียนอ่าน แล้วก็อ่านบทร้อยกรองนะคะ อ่านบทร้อยกรองนะ ในชั่วโมงนี้ครูจะให้อ่านก่อนนะ มาตราแม่กด นะ อ่านให้จบในหลักภาษาและมีลายเซ็นส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ในชั่วโมงหน้าเราจะได้ทำแบบฝึกหัดกัน